งานเปิดต้นคริสต์มาสกับบูการีเป็นไงบ้าง
ดีใจมาก ๆ ค่ะ ก็ทำงานกับ Bulgari มา นานแล้วค่ะ แล้วก็เห็นเขาเรียกว่าอะไรต้นคริสต์มาสของเขาในหลาย ๆ เวอร์ชันเนาะเวอร์ชันนี้ที่ร้านของพารากอนก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่รู้สึกว่าทุกคนต้องมาเช็คอินกันค่ะ
อ่าฮะ
สวยงามมากทำคอนเทนต์กันได้เต็มที่เลยค่ะก็
เออ เออ
ถือว่าเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองแห่งความสุขนะคะ ก็มากันได้เยอะ ๆ ค่ะ ที่
เนาะ
ต้นไม้เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรต้นคริสต์มาสต้นนี้ของ Bulgari ค่ะ
อ่ามันดูว้าวซ่าต่างจากครั้งอื่นยังไงบ้างอันนี้มันมีวิบวิบวับวับ
ครั้ง หมายว่ามันทุกครั้งการดีไซน์จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกดีไซน์หนึ่งที่สวยงามมากค่ะ
อันนี้เขาดูแบบเรียบหรูนะ
อืม
โอ้ใช่ปีนี้เรียบหรูนะ
เออ
ปีที่แล้วจะเป็นเป็นเอ่อสเปนติเป็นน้องงูนะคะแต่
อ่า
อ่า
ว่าปีนี้ก็จะมาเป็นในรูปแบบของแบบ traditional หน่อยเป็นต้นคริสต์มาสจริง ๆ เลยค่ะก็
อืม
สำหรับคนที่มาทำคอนเทนต์นะมาได้เลยค่ะ ต้นของ Bulgari ที่ลานพารากอนนะคะ
เราจะได้เห็นคอนเทนต์ของดาวิกาบ้างไหมคะ
เออใช่
คริสต์มาสใช่ไหมคะ
ใช่
แน่นอนค่ะ
เออ
แน่นอนแน่นอน เพราะว่าจะมีรูปลงแน่นอนค่ะ
เออรูปลงคนเดียวหรือเปล่าคะ
เออ อุ๊ย
จ๋า
รูปลงกี่คนคะคนเดียวหรือว่าเอ๊ยยังไง
น่าจะคนเดียวนะคะเพราะว่า
เออ
ชวนลุงแล้วแล้วลุงบอกว่าพักแล้วไม่ทำไม่
ไม่มา <laughs> ไม่ทำ
เออ
ไม่ถ่ายรูปด้วยแล้ว
คอนเทนต์
เข็ดตั้งแต่ฮาโลวีน
ค่ะฮาโลวีนพี่เต๋อก็ไม่ไม่ถ่ายแล้วค่ะหลังๆ
อ๋อ
ถ้าทุกคนเห็นจะเป็นแค่ผ้าคลุมและใส่แว่นดำ
เออ
very simple แล้วค่ะตอนนี้ใช่
เออ
แต่ว่าหนูก็เป็นคนหนึ่งที่แบบยังชอบทำคอนเทนต์อยู่ค่ะ
เออเอาใหม่ฝากคนเชิญชวนมาเที่ยวงานเปิดดูต้นคริสต์มาสกันหน่อย
ได้ค่ะก็มาเที่ยวงานกันเยอะๆนะคะ
<laughs>
อ๋อตรงกลาง มาเที่ยวงานนี้กันเยอะๆนะคะ แล้วก็มาถ่ายรูปคอนเทนต์กับต้นคริสต์มาสของ Bulgari ได้ที่ลานพารากอนค่ะ มากันเยอะๆค่ะฝากด้วยค่ะ
ครับอ่ะ ละครบ้างเมื่อวันก่อนเปิดตัวเนาะเขาบอกว่าเวอร์เก
วู้ วู้
ว้าวมิาก
น ดาวีมาแล้วเขาบอกงี
ดาวิส้วยจึ้ง comeback แล้วเออ
ขอบคุณมากค่ะก็เอาจริงๆ
เออ
ใหม่ไม่รู้นะคะ ว่าจะมีการ spoil เมื่อวานใหม่ไม่รู้เลย แล้วใหม่ก็ยังไม่เคยเห็น เอ่อตัว teaser ด้วยค่ะ
เออ
อืม
ก็ไม่เห็นพร้อมกับทุกคนแล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆ ไม่คิดว่าทางช่องวันจะปล่อยเร็วขนาดนี้ เพราะว่าเรามีคิวจะปล่อย teaser กันปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เขาหยอดมานิดเดียวเป็นน้ำจิ้มเท่านั้น
เออ
เป็นอะไรที่เราไปถ่ายถ่ายกันมาค่ะ เป็นถ่าย teaser กันมาคือของใหม่เนี่ยยังไม่เปิดกล้อง
อืม
ดีใจมากที่ทุกคนได้เห็น เพราะว่าเป็นเรื่องราวที่ใหม่รู้สึก เขาเรียกว่าเป็นเกียรติที่ได้ถ่ายทอดตำนานเนี้ยค่ะก็ดีใจมาก
อืม อืม
แม่อยู่
เออ
ๆ บอกชื่อได้แล้วเหรอคะ
เออจริงๆชื่อยังไม่ออกไงแต่ว่านี่ช่อง
ได้แล้วเลยเหรอคะ
พูดแล้วเลย
ช่องบอกเราก็บอกใหม่เอาเลยเริ่ม
อ้าว ได้เหรอคะ
เออนักข่าวใส่แว่น
รับผิดชอบรับผิดชอบเอง อันนี้เราโดน
เอาแล้วเอาแล้ว
ค่ะก็
เออเรียกว่าเป็นโปรเจกต์ที่แบบทุกคนรอคอย
พูดได้จริง ๆ ใช่ไหมคะ
เออหนูยังไม่พูดละกันหนูยังไม่พูดชื่อชื่อชื่อเรื่อง
พูดเท่าเท่าที่พูดได้ เท่าที่พูดได้ไม่ต้องพูดชื่อเรื่อง
อ๋อค่ะก็ค่ะ
เออ
ก็เป็นตำนานหนึ่งที่ที่เอ่อเขาเรียกว่าแบบ มีอยู่จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ถ่ายทอดในอีกมุมหนึ่งก็เป็นผ่านทางของมุมมองของผู้หญิง
เออ
แล้วก็มีอะไรที่เป็นอย่างที่เห็นกันใน ในตัวอย่างก็จะมีท่าพับเป็ดอะไรเงี้ยค่ะท่านี้ก็เป็นท่าที่
เออ
เป็น concern มาตั้งแต่แรกเลยสำหรับผู้จัด ว่าใหม่ทำได้ไหม
อืม เออ
เออ
ใหม่ก็รีบส่งกลับไปเลยว่าทำได้ค่ะ
ได้ได้ค่ะ
จริงๆ
ไหมต้อง
ไม่
ท่า
ฝึกไหม
ทำได
ท่ามันค่อนข้างยากเนาะการต้องเก็บทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
้ เออต้องเก็บ
ค่ะ จริงๆ ถ้าคนเล่นโยคะจะเป็นท่านี้อยู่แล้ว ซึ่งใหม่ก็เล่นโยคะมานานนะคะ ใหม่ก็พอจะทำได้ คือตอนที่พี่ เอ่อทางช่องถามถามพี่ก้าวมาค่ะ ใหม่ก็แบบ ขอขอแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยตอบ ใหม่ก็ลงไปทำกับพื้นแล้วใหม่ก็อ๋อโอเคทำได้ แล้วก็บอกว่าโอเคได้ค่ะ
เออแล้วเพราะหลายคนเออหลายคนรู้สึกว่ามันแบบโอ้โหมันดูแบบสวยแต่ว่าแบบยาก
พร้อมค่ะ พร้อม
จัดระเบียบร่างกายเออ
ปวดหลังมากทุกคน
เออ
ปวดหลังมาก
ปวดหลังมาก
อืม
ๆ เอาจริงๆพับเป็ดกันปกติเขาไม่น่าจะไม่กี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ใหม่อะทำอยู่ครึ่งวันนะคะ
<laughs>
เพราะที่กับ
กับ
teaser อะค่ะ
กับซีนนั้นน่ะเหรอ
ใช่ค่ะใหม่ทำอยู่ครึ่งวันนะคะใหม่เอาแผ่นแผ่นร้อนนะคะมาแปะอยู่ที่หลัง เพราะว่าแบบ
อ่า
ใหม่มันปวดหลังไปเลยอะค่ะ
เออ
เข้าใจความยากลำบากมากเลยค่ะ
ซึ่งหลายคนก็คือตั้งตารอนะแค่เห็นนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยดีใจมากค่ะอยากให้ทุกคนตั้งตารอ เพราะว่าก็เป็น cast ที่ใหม่ไม่เคยร่วมงานด้วยค่ะ ก็อย่างแบบ พี่ฟิล์ม
อืม
พี่ตุ้ย แล้วก็อีกหลาย
อืม
ๆ ท่านมากที่ยังเป็นเซอร์ไพรส์ในในละครเรื่องนี้อะค่ะ มันมีอีกหลายคนมากๆแล้วก็ เป็นเรื่องราวที่แบบ ทุกคนน่าจะชอบค่ะ ใหม่ยังชอบเลย
เออ
อย่างนะตอนนี้มันเปิดกล้องอะไรแล้วหรือยัง
เปิดปีหน้าค่ะ เปิดปีหน้าเดี๋ยวใหม่
อ่าก็คืออันนี้เป็นแค่ถ่าย teaser
ใช่ค่ะ ใหม่ใหม่แวะไปถ่ายหนังก่อนเรื่องหนึ่ง แล้วค่อยมาถ่ายเรื่องนี้
เออ
เออ
ลดนะ
มีความมี
ใช่ค่ะ
เออ
ความแวะก่อนเนาะ
อ๋อใช่ค่ะ เพราะว่ารู้สึกอยากทำโปรเจกต์ทีละโปรเจกต์ไม่อยากถ่ายพร้อมกันอะไรเงี้ยก็เลยเดี๋ยวถ่ายหนังก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเริ่มโปรเจกต์นี้
ละคร อื
ค่ะ
มก็ฝากฝากแฟนๆเนาะ
ขอฝากด้วยนะคะ ถ้าใครเห็น teaser แล้วชอบก็ส่งคอมเมนต์มาได้นะคะ ดีใจมากค่ะ ทุกครั้งที่อ่านก็ตื่นเต้นแล้วก็อยากจะเปิดกล้องเร็วๆ อยากให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ
เออไปที่ละครชีวิตบ้างดีกว่าค่ะเอ
เออ ละครชีวิต เออ
อ เมาดีเมาใจเขาบอกว่าหวานเกิน
อืมงงมากทำไมทะเลหวานขนาดนั้น
เออเออ หมายถึงคู่เราหมายถึงคู่เราใช่ไหมหรือหมายถึงคู่อื่น
คู่ลิลลี่กับพี่ชินไงโหทำไมหวานขนาดนั้น
เออ เออแต่ก็แต่คู่เรามีโดรนนะ มีบินโดรนนะ
เออ
เออ
งงมากเลย ใช่ค่ะ มันมันเป็นแพ็กเกจที่
เออ
ที่โรงแรมเขาสาเราเราสามารถจองที่โรงแรมได้ค่ะเขามีตากล้องประจำโรงแรม
อืมอืม เออ
ใช่
เราภาพเออ
แต่ซีนนั้นเหมือนคุกเข่าขอแต่งอยู่นะ
เหมือนมากเลยทุกคน
เออ
เหมือนมากๆเลยค่ะ แต่ไม่มี
เพราะว่าเพื่อนแซวเต็มไปหมดเลย
แล้วแล้วกลัวกลัวเขาคุกเข่าไหมจังหวะนั้น
รู้อยู่แล้วว่าคุกไม่ได้
ไม่ครบเอ
คุกไม่ได้
อ
คุกไม่ได้จริง
หรือพี่ก้าวรออยู่ข้างเออ
ๆปวดเข่าอยู่ คุกไม่ลงค่ะ
เออ
พี่ก้าววิ่งมาจากประเทศไทย
พี่ก้าววิ่งมาอ๋อพี่ก้าวไม่ได้ไป
อ้าวอะไรเหรอ
ตัด
ด้วย
เตะเหรอ
ขา
ตัด
ตัดขา
ไว้มาตัดขา
เตะตัดขาเลยวิ่งมาจากประเทศไทย ถ้าคุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออแต่หลายๆคนก็ดูจะเชียร์แบบมิวสุประสิทธิ์เองก็บอกว่าแบบเออเกือบแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
คนเชียร์หมดเจพิพัฒน์ด้วย เออ
เอาจริงๆละเพื่อนเชียร์เราเราก็เชียร์เพื่อนเหมือนกันนะ
อ่า
เออ
คะ
เชียร์ ใคร
Come on เพื่อนๆมันถึงวัยของพวกเราแล้ว
เออ
แต่งกันเลยทุกคน
เออ
แต่งเดี๋ยวนี้
เชียร์คนไหน เชียร์คนไหนต้องระบุด้วยเออ
ทุกคนเลย
เออ
เพื่อนหนูทุกคนคือมันอยู่ในวัยที่แบบ ถ้าใครพร้อมก็ เขาร้องเพลงดังเหมือนกันนะคะ ถ้าใครที่แบบพร้อมก็สามสิบแล้วอะไรเงี้ยค่ะถ้าถ้าถ้าเพื่อนคนไหนที่มีความรักที่มั่นคงอะไรเงี้ยใหม่ก็จะแบบเชียร์นะเราเชียร์เรา support
เออ
แล้วเราล่ะคะพร้อมหรือยัง
แล้วเราล่ะคะ
อีกสักพักเลยค่ะเอาจริงๆพร้อมตั้งแต่แบบเลขเลขสองแบบยี่สิบกว่าๆก็พร้อมนะคะแต่ยังไม่ถึงเวลาค่ะ
เออ
พี่เต๋อเองเขามีปล่อย teaser บ้างไหมคะว่าเขาจะคุกเข่าเมื่อไหร่ พี่เต๋อปล่อย teaser เกิน
เออ
จากที่เราแบบว่าแท็กบอกเขาอะไรอย่างเงี้ย
เกินเกิน
ยังเลยค่ะยังเลยค่ะยัง
อย่า
แต่หลายคนบอกวันนั้นกระเป๋าพี่เต๋อดูตุงๆ
ยัง
เออ
เหมือนมีแหวนหรือเปล่า
อุ๊ย
ใช่กระเป๋า
โอ๊ย
กระเป๋ากางเกงหรือเปล่า
ตุงๆปะ มีแหวน
หรือมีอะไรแบบที่เราไม่เห็น
เออ
ที่เราไม่เห็นในคลิปหรือเปล่า
เอ๋
เอ๊ะไม่มีจริงๆทุกคนไม่มีเลยเป็นถ่ายรูปทำคอนเทนต์เฉยๆค่ะทำคอนเทนต์เอาจริงๆทุกอย่างที่ทำในในคลิปนั้นนะคะตากล้องเป็นคนบีบหมดเลย
เออ เออ
โอเค
ใช่
จังหวะที่เดินเข้ามากอดก็บีบ
มัน ใช่เพราะว่าตากล้องอ่ะอืมเหมือนเขาถ่ายให้ทุกคู่ที่ไปโรงแรมเนี้ย
อ๋อ
ดังนั้นเขาจะรู้หมดเลยว่าเออ can you
ว่ามุมไหน
can you หมุนตัวผู้หญิงวิ่งเข้าหากันเดินหากล้องอะไรเงี้ยคือเขา very professional ค่ะเราก็แค่ทำตาม
ไม่ใช่พี่เต๋อบีฟใช่ไหมคะ
อืม
no
เออ
ไม่เต๋อไม่เต๋อไม่ค่ะไม่บีบแต่เราก็ทำตามที่ตากล้องบอกค่ะ
ก็แปลว่าไม่ได้ถ่ายไว้ก่อนแต่แบบว่าค่อยบอกทีหลังใช่ไหมคะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
เออ
พี่ถ้าหนูมีนะหนูตะโกนเลยหนูไม่
อ่า
ไม่แต่ว่าคอนเทนต์มันขนาดนี้แล้วถ้าจริง
ภาพเออ
ๆ มันจะต้องยิ่งใหญ่ขนาดไหนอะ
ขนาดไหนอะพี่ใหม่
น้อยเลย
ไม่เพราะหลายคนคาดหวังแล้วนะ เพราะว่าดาวิใส่คอนเทนต์นะ
เออเพราะคอนเทนต์แต่ละอย่างอยู่อะ
อย่าคาดหวังเลยค่ะทุกคนอย่าคาดหวังเลยค่ะโอ้โหน่าคาดหวังมาก
คาดหวังเลยค่ะ
หน้าเหมือนรอพ่อถูก
ยังยังแต่ถ้ามีข่าวดีบอกแน่นอนทุกคนแต่ว่ายังอีกนานเลยอีกนานเลย
เออเออ
รอเพื่อนๆเราไปก่อน
เออจริงเราจริงเราดีใจไหมพอแบบมันแค่มีรูปประมาณนี้ออกมาคนก็เชียร์ให้แต่งได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
รอเพื่อนๆดีใจนะคะคือใหม่แบบใหม่รู้สึกว่าการที่คนสองคนคบกันแล้วแบบมีหลายๆคนเห็นด้วยแล้วผู้ใหญ่ก็แบบ support อย่างเงี้ยเราก็แบบเออดีใจอะค่ะดีดีดีแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาเราแป๊บนึง
รอแป๊บหนึ่งนี่แป๊บนานไหมคะ
แป๊บแบบนานเลยค่ะนานเลยค่ะมีมีโปรเจกต์ที่ต้องทำกันอีกทั้งคู่เยอะมากเลยค่ะใช่หลายอันเลยช่องวันก็น่าจะ
แป๊บยาวนะ
อุ๊ยเราช่องวันถาม
รู้ เพราะว่า รีบรีบแต่งไม่ได้เดี๋ยวไม่มีใครเล่นละครให้นะคะ
เห็นไหมล่ะเรื่องจริง อ่ะงั้นแป๊บไปเลยนะคะ
เอองั้นยังไม่ให้แต่งช่องวันแล้วเอาแล้วไม่ให้แต่งละ
ยัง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  ยังยังยังใช่ได้พีพีทีวีก็ได้นะ
ก่อนไม่เกี่ยวกับช่องวันนะเบรก
ว้าอยู่แล้ว
ได้เลยทุกช่องค่ะเป็นอิสระ
อย่างอย่างด้วยความที่เราสวยขนาดนี้เราสร้างความมั่นใจเขายังไงว่าแบบอาจจะยังแบบไม่อยากยังไม่แต่งอย่างเงี้ยเออได้สร้างความมั่นใจเขายังไงไหมว่า
ทำไมพี่มีคนเดียวฝั่งเนี้ย
คนเดียวเพราะว่า
เขาไม่มีพวกค่ะเขาไม่เขา
เขามีพวก
คือ
ไม่มี
เขาเราไม่ท้อ
ตอนเนี้ยหนู
พวก
พวกเรา
งงมากทำไมพี่อยู่
กัน
เรา
คนเดียวฝั่งนี้
เราทุกคนหนีเขาค่ะใหม่
เอาไป
เกิดอะไร
เขาไม่เลิศ
ไม่มี หยอกเล่น
แกเลือกฝั่งเลยแกเลือกฝั่งเลย
เร็วมาเร็วมาตอบเร็ว
เออหยอกเล่นเออหยอก
มาตอบเร็ว
ควรตอบฝั่งนี้ไหมคะ
ตอบตอบ
ตอบได้ตอบได้เออ
อ่ะพี่ถามว่าอะไรนะคะ
เอาลืมแล้วเราสร้างความให้ความมั่นใจเขายังไงบ้างแต่ว่าแบบด้วยความที่แบบยังไม่ยังไม่แต่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อะไม่ไม่ไม่อะไรอะไรนะ
สร้างความมั่นใจยังไงบ้างให้เขาอะไรอย่างงี้เร็วๆเอาไปเลิก
โอ้ช็อตอีพี่ออฟอ่ะ
เออ
ตอบได้
ก็ก็ก็สร้างความมั่นใจว่าที่ไม่แต่งกันเหรอคะ
เออ
ไม่คือเราก็เราคือเราต่างคนต่างมั่นใจอยู่แล้วอะค่ะใช่รอแค่เวลาที่มันใช่
อืม อืม
แค่นั้นเลย
เออเออ <laughs> ก็คือว่ายังไงในอนาคตต้องต้องเป็นต้องเป็นพี่เต๋อเท่านั้นสำหรับพี่เต๋อก็ต้อง
มาขอถามอีกเรื่องหนึ่ง
เออ
เป็นใหม่เท่านั้นอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะณตอนนี้ต้องเป็นอย่างนั้นค่ะ
เออ เออ
ได้ละ
อ่ะ
มาขอถามเรื่องวันเกิดแม่
เอามันเก็บไว้ให้แต่
ที่
อ๋อ
ที่เหมาลิเก
เออ
โอ้ยสนุกมากวันนั้นนะคะใหม่เห็นแม่ใหม่มีความสุขแล้วใหม่ก็มีความสุขที่สุดในโลกเลยอะคือเขาแบบเขาชอบคณะลิเกเนี้ยมานานมากตั้งแต่ใหม่แบบ อายุสามขวบอะค่ะ แล้วพอวันหนึ่งเอ่อเราเราพอที่จะ support แล้วก็สามารถ จัดงานวันเกิดให้คุณแม่ได้อะไรเงี้ยใหม่ก็เลยแบบจัดใหญ่จัดเต็มให้คุณแม่เลยค่ะก็เอาจ้างคณะลิเกที่คุณแม่ชอบตอน ที่ดูแต่สมัยก่อนๆอะไรเงี้ยค่ะก็จ้างมาให้เล่นที่บ้านค่ะก็
แต่คนนี้คือคิวแน่นมากนะ
อ๋อใช่พี่พี่รู้ใช่ไหมคณะเนี้ยดังมากเลยค่ะก็รู้สึกดีใจมากที่มาเล่นให้ด้วยแล้วก็มาเล่นให้ที่บ้านค่ะใหม่ก็ตั้งโรงลิเกในบ้านเลยค่ะ
บอกว่าดิวดิวไว้ตั้ง หลายเดือน
เจ็ด เจ็ดเดือน
อืม
เจ็ดเดือนใช่ค่ะ
คือคิวเขาแน่นอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าโอ้โหหมายหมายว่าเป็นหนึ่งในคณะลิเกที่แบบเป็นเป็น top ของประเทศไทยอะค่ะดังนั้นแบบ
อะไรเมื่อกี้
เขาคิวเยอะมากค่ะแล้วใหม่ก็เวลาติดต่อไปเราก็ติดต่อว่ามาเล่นงานวันเกิดคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องติดต่อยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ผลสุดท้ายก็
แล้วก็ไม่ อืม
สำเร็จแล้วก็ที่สำคัญคือเก็บความลับได้นี่เป็นอะไรที่ยากมาก
เออ
ใช่เพราะว่าแบบ คุณแม่ก่อนหน้าจะเป็นก่อนหน้าที่จะวันเกิดอะค่ะ คือคุณแม่เขายังไปดูอยู่เลยอะยังนั่งรถไปต่างจังหวัดเพื่อไปดูอยู่เลยอะค่ะใช่แบบก็แบบไม่ต้องไปดูหรอกไม่ต้องไปดู
เออ
ทำเนียนทำเนียน
เพราะว่าเขาจะเขาจะมาบ้านเราอยู่แล้วไงบอกไม่ต้องไปดูหรอกแม่เดินทางไกลอันตรายแม่บอกแม่จะไปแม่ชอบใหม่ก็อ่าโอเคโอ้ยแต่ แม่ใหม่อะ ติดหนักมากเลยอะ
เออเขาต้องมีแบบเป็นแม่ยกอะไรอย่างงี้
แม่ยกเลย
ใหม่ตกใจมากใหม่ไม่อยากให้แม่ไปดูแล้วเลย
เนาะ
ติดติดหนักมากทุกคนแบบพอเขาเริ่มแบบเริ่มลิเกแบบเหมือนเหมือนระนาดดังอะไรเงี้ย
เออ
แม่หนูเหมือนอยู่ไม่นิ่งแล้วอะคือ
เงินมาแล้วเหรอ
วิ่งไปเอ ที เอ็ม อะ แบบไม่รู้ละสายเปย์เขาเป็นอย่างนี้นี่เอง
เออ
วันนั้นเปย์ไปสามหมื่น
โอ้โห
สามหมื่นสามหมื่น
เออ
แค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะคะ
เออ
หนูแบบแม่ มามี รีบกลับเลยค่ะ
เออ
เออ
รอลิเก
เราเราเลยต้องเบรกมามีไหมเดี๋ยวกลัวไปหลงว่าเอลิเกได้ทำไงเนี่ยฮะ
โอ้โหที่จริงถามว่าหลงไหมน่าจะหลงมาตั้งแต่ใหม่เด็กๆแล้วนะเพราะว่าดูมาจนใหม่อายุสามสิบปีอะ
โอ๊ย
ก็ดูมาตั้งแต่ใหม่สามขวบอย่างเงี้ยก็คือแบบ แต่ความสุขของเขาอะค่ะเขาจะทำอะไรให้เขาทำเถอะเพราะว่าเขาก็อายุเยอะแล้ว เราก็ support คุณแม่เต็มที่
เออ
อย่างแม่ได้
เราก็กดเงินให้เผื่อด้วย
โอ้โหใช
ก็เดี๋ยว่
เผื่อไปติปด้วย
เออวันนั้นครึ่งชั่วโมงสามหมื่นใช่ไหมถ้าปล่อยเป็นชั่วโมงนี่สามแสนนะ
เออ
จริงๆ <laughs> จริงๆแม่มีความสุขมากดีใจมากค่ะดีใจมาก
เออ
คุณแม่เขาบอกอะไรกับเราบ้างว่าทำให้เขาขนาดนี้อะไรเงี้ยเขาบอกอะไรกับเรา
อืมเขาก็โอ้โหเขาบอกรักหนูแล้วเขาก็ แล้วเขาก็แบบเออเขารักหนูอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ รู้สึกว่าจะโทรไปอวดที่บ้านเกิดอะไรเงี้ย
เออ
โทรไปอวดญาติๆแบบเธอ
เออ
นี่อย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะเออเห็นแม่ดีใจแบบกรี๊ดออกมาก็ดีใหม่ดีใจมากๆค่ะ
นานๆนานๆแม่จะออกสื่อแบบทางการแบบแต่งเต็มสวย
โอ้โหเขาไม่ยอมออกสื่อเลยค่ะเขาไม่ยอมออกสื่อใดๆเลยแล้ววันนั้นคือเป็นวันที่แบบใหม่จ้างช่างให้ใหม่ซื้อชุดให้แล้วก็ใหม่แบบให้คนมาเก็บไซส์อะไรคือแบบทำให้คุณแม่หมดเลยอะค่ะให้เขาสวย
ๆต้องให้ออกแล้วล่ะพร้อมออก
ที่สุด คือให้เขาสวยที่สุดเพราะว่าคนที่เขาแบบชื่นชม จะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดเขา
ก็สวยจริง
ขอบคุณ
ร้อยครับ
ขอบคุณค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ
จ้า